เอไทม์โชว์บิสทำงานคอนเสิร์ตมาปีนี้ครบรอบ 10 ปีแล้ว เราก็เลยมีการฉลองกันด้วยการรวบรวมเอาศิลปินที่เคยเป็นเจ้าของคอนเสิร์ต ที่ทำงานร่วมงานกับเอไทม์โชว์บิสมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็มารวมตัวกัน และแต่ละคนก็จะมีแขกรับเชิญเป็นของตัวเองด้วย สนุกแน่
29 30 31 พฤษภาคมครับผมก็อยากให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน 10 ปี 10 ปีของ A-Time Showbiz แล้วก็รับรองได้เลยว่า สนุกแน่นอน
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจคือเอาจริง10
ครับ
ปีเอไทม์คือแก้มเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับเอไทม์หลาย ๆ คอนเสิร์ตแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นในครั้งนี้ก็คือเป็นความภูมิใจอีกครั้งหนึ่งที่ทางเอไทม์ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสพวกเราโดยเฉพาะเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตของสี่โพธิ์ดำครั้งแรก แล้วก็เป็น
ใช่
guest ให้กับสามแยกปากหวานด้วยเพราะฉะนั้น
มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆมันต้องมีความ น่ากลัว
มันน่ากลัวมากจริง
<laughs> มีความตื่นเต้นเราตื่นเต้นมากๆ คือเอาจริงๆ ตอนที่แบบเรารู้ว่าแบบเนี่ยจะได้ขึ้นคอนเสิร์ต 10 ปี A-Time Showbiz เนี่ยดีใจมาก
ดีใจมาก
คือมันเป็นแบบความรู้สึกที่แบบโอ้โหตื่นเต้นมาก แล้วพอยิ่งไปรู้ว่าเป็น guest ของสามแยกปากหวานตายแล้วความรู้สึกคือมันแบบ
จริง คือกลัวนะบอก
จะเอาอะไรไปแบบ
จริงเลยเอาไปอะไรไปสู้พี่เขาฝากความหวังไว้ให้กับสองคนนั้นนะคะ
ไปงัดกับเขาดี ครับ
ในเรื่องของการฝีปากอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นน้องเราไม่อยากจะสู้อะไรมากจริงๆค่ะ
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่ เผลอๆเราจะย้ายฝั่งเขาด้วยซ้ำ
เออ
จริงเหรอเป็นน้องไม่อยากจะสู้อะไร